เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับหัวข้อวันนี้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาททำงานมา แปด ปีนะครับเกษียณอายุจะได้รับเงิน แปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับแล้วใครบ้างจะได้รับเงินก้อนนี้และเงินก้อนนี้จะได้จากนายจ้างหรือประกันสังคมหรือใครนะครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับอายุก่อนครบ หกสิบ ปีถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะเพราะบางบริษัทนะครับให้เกษียณได้ ห้าห้า ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย ห้าห้า คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับแล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ สอง ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับหรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปและให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณคือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับผิดกฎหมายนะเพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกันเรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ทำงานไม่ครบ หนึ่ง ปีได้รับเงินชดเชย สามสิบ วัน ครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปีนะครับได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วันครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปีได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันครบ หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปีได้รับเงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วันครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปีได้รับเงินชดเชย สามร้อย วัน ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันเลยทีเดียว เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาททำงานมา แปด ปีนะครับวิธีการคำนวณเราต้องแปลงนะครับจากเงินเดือนเป็นค่าจ้างรายวันก่อนนะครับโดยใช้เงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทคูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วันเท่ากับ สามร้อยสามสิบห้า บาท สามสิบสี่ สตางค์นั่นเองนะครับ คำนวณเงินชดเชยหลังเกษียณ สามร้อยสามสิบห้า บาท สามสิบสี่ สตางค์คูณ สองร้อยสี่สิบ วันนะครับเท่ากับ แปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์รับเงินก้อนนี้ไปเลยนะครับ นอกจากเงินก้อนนี้แล้วยังมีเงินก้อนอื่นๆนะครับที่ จะให้คุณได้รับไปอีกนะครับและถ้าใครนะครับไม่ได้เงินก้อนนี้นะครับหรือนายจ้างไม่ให้นายจ้างมีข้ออ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะครับสามารถแจ้งกรมแรงงานได้นะเพราะนี้เป็นกฎหมายแรงงานที่คุ้มครองนะครับมนุษย์เงินเดือนมนุษย์ใช้แรงงานอย่างเราๆท่านๆทุกคนนะครับ เมื่อเราเกษียณนะครับมันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เงินเกษียณอายุนะครับ จากที่ทำงาน สมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับ เราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ สอง เงินประกันสังคมนะครับ เงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้ว ถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้รับบำนาญ ส่งไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพ บำเหน็จก็คือเงินก้อน บำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกๆ เท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิต แล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับ ถ้าคุณอายุ หกสิบ คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับ ตอนอายุ หกสิบ ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับ หรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับ คุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะ เงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่ เงินที่นายจ้างจะหักนะครับ หัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่ง อย่างเช่น หักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ หักไปพันหนึ่งใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีกพันหนึ่ง แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่นทำงานมาครบ ห้า ปีหรือ สิบ ปีนะ แล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออก คุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับ ได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายหลายส่วนเลย เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ สิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ บำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับ ส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทน สามารถดูประวัติได้นะครับ ในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไร อย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี หกห้า นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ เก้าร้อย บาทก็มีประวัติอยู่ เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะ ว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสามสามเก้า ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่ รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งคำนวณยังไงนั้น ผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ